ก็เลิกกันใหม่ใน quarter ที่ 3 ไปที่ไพ่ราคาไพ่8 ปี PSW ครับเอาบัตรประชาชนถือมาคนละใบเลยครับ8 ปีนนท์จูเนียร์ครับมาเช็คเอกสารเลยครับผม เอาเยาวชนถือบัตรประชาชนมาเลยครับ เล่นด้วยเหรอ อ้าวอินโดนี่กาแฟนี่จีนวันน่ะ กาแฟอินโดเนี่ย
ทุ่มเลยลูกไปทุ่มเลย
ไม่เป็นไรครับ
ไปนั่ง
ไปเกิดตอนไหนอ่ะ เราชื่ออะไร ชื่ออะไร ต่อไป ฟอร์มลงไหม ฟอร์มเบอร์ 4อ่ะ
โย่ ผมแจ็คแป๊บเบอร์
เข้าไปหนึ่งลูกแล้วครับ
ชื่ออะไร ตือวนนะ 23ชื่ออะไรวะเนี่ยตองติ นนทบุรีจูเนียร์อายุไม่เกิน 8 ปีครับ ที่จะลงทำการแข่งขันคู่ต่อไปให้มารวมเช็คเอกสารเลยครับ มาเช็คปีพศเกิดเลยครับ รถตรงไหน ยอหญิงสอทลา1330 Honda Jazz ท่านใดเป็นเจ้าของรถขอความกรุณาขยับรถให้ด้วยนะครับ Honda Jazz 1330 นะครับยอหญิงดอชดา 1330 นะครับ ขอความกรุณาขยับรถให้ด้วยครับ วัฒนพงษ์ไทย วัฒนพงษ์ไทย กันอีกแล้ว เราคืออะไรก่อน ไม่มีตังค์ ของจวนไทย บวรปัต
หนุ่มน้อยอย่าเพิ่งจับเน็ตจ้าลูก
ไม่ขีดอ่ะ จะลงปะล่ะ ไม่ถ้าไม่มีขีดไม่มีรอยขีดไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวคนนู้นไม่ว่างนะเดี๋ยวก่อน ต้นเงิน ยูโรคัสตาร์ดเค้กชื่ออะไร วิน หมายเลข15มา เอาสั้นเอายาว เอาสั้นเอายาว เราชื่ออะไร อินโดนีเซีย ฮะ วินแล้วบัตรอยู่ไหนลูก ยาว ยูโรคัสตาร์ดเค้ก เอาสั้นเอายาว
ไปเรียกซันหน่อยดิซันอยู่ไหนไปเรียกซันให้หน่อย
เอาจริงเหรอ น้องชื่อรีบาวชื่ออะไรครับ ทีมคนสวย ฮัลโหลครับ ซ้อมเหรอ ฮัลโหลครับ ครับจะเด็ดมากครับ สนามหนึ่งนะครับ12 ปีทีมบีครับครับ ครับ เยาวชน PSW ทีม B นะครับ12 ปีนะครับไปซ้อมที่สนามหนึ่งเลยนะครับ เยาวชน12 ปีทีม B นะครับ ไปซ้อมที่สนามหนึ่งเลยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับเยาวชน12 ปีทีม B นะครับ ไปที่สนามหนึ่งเลยครับ นั่งนั่งนั่ง นั่ง เยาวชน 12 ปีทีมบีนะครับไปที่สนามหนึ่งนะครับซ้อมที่สนามหนึ่งนะครับ ควอเตอร์ที่ 3 นี่เสมอกัน1-1 น้องสกายเปิดบอลมา บอล แม่ลูกนี้แฮนด์บอลครับออโต้ หมายเลข22เอาบอลลงได้สวยครับต้นน้ำ ไปที่ออโต้หมายเลข7ของนนทบุรีจูเนียร์นนทบุรีจูเนียร์ก็ยังครองบอลอยู่ที่หมายเลข7ก็โดนเบียดโดนบังโดยนูโน่แม่นูโน่ เอามาเผื่อด้วยไออินโด มาเผื่อด้วย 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 อร่อยป่ะ ฮะ กินแล้วมีพลังป่ะ มีนะ มีพลังสู้เลย มาที่แม่ลูกนี้น้องตะวันหมายเลข7ตะวันหมายเลข7แม่ก็โดนเบียดโดนบังบอลมาที่ มานเต้ มาที่ไพ่ พอบวางลูกนี้ กัปตันหมายเลข7นี่วางดีเหลือเกิน บอลมาเข้าเท้าผู้เล่นของ PSW ฟุตบอลไทยโยกออกมาทางซ้ายโยกเข้าขวาแล้วลูกนี้ยกจังหวะนี้จบไม่ได้ครับโอ้โหปังปอนหมายเลข3ของ PSW กัปตันเปิด นนทบุรีจูเนียร์ชื่อกัปตันนี่หลายคนเหลือเกิน อย่าบอกว่าเดินมาชื่อกัปตันอีกคนนะ ชื่ออะไรเนี่ย ฮะ ฟีฟ่า กันนทรเหรอ แม่ลูกนี้เข้าหน้าต่างครับ เอาเข้าเหรอ 2-1 เลยครับโอ้ลูกนี้นึกว่าเข้าหน้าต่าง ใครยิงครับลูกนี้ ต้นน้ำอีกแล้ว สมควรแล้วแหละที่ยิงก็โดนออกอ่ะ น้องต้นน้ำครับหมายเลข22ยิงลูกที่2ให้กับทีมนนทบุรีจูเนียร์ เวลาเหลือไม่ถึง4นาที quarter สุดท้าย ของเยาวชนอายุไม่เกิน9ปี A ต่อไปจะเป็นรุ่น8ปี แม่ไม่ได้อีกยังไม่ออกครับลูกนี้ ทีม ภูมิมาสกัดเอาไว้ได้ เหยียบแล้ววางไว้ต้นปันต้นปัน คืนไปที่ต้นปุน รถ มิตซูบิชินะครับปาเจโร่5กไก่ชกเชอนะครับ8943 5กไก่ชกเชอ8943ขอความกรุณาขยับรถให้ด้วยนะครับ มิตซูนะครับปาเจโร่นะครับ ขอบคุณครับ ท่านเจ้าของรถนะครับได้ยินเสียงแล้วขอความกรุณาขยับรถให้ด้วยครับ โยกออกทางซ้ายแล้วก็ล็อกอีกทีกับออโต้ออโต้เจอเบียดเจอบางไปไม่ได้มาที่ต้นปันต้นปันพาบอลไปพาบอลออโต้ไล่จี้ไปติดๆแล้วต้นปันพาออกทางซ้ายแล้วจบด้วยนี่ไม่ตรงครับแม่ตะวันถือว่าเป็นการตัดสินใจได้ถูกต้องครับลูกนี้ จบได้เร็วครับ แม่ต้องทำเร็ว โอ้ยวันนี้เจ้าเซนมาดูเพื่อนด้วย ไอวินโอ้ยบักหิม สวยนะครับมาที่ตะวันเท้าขวา สับขาหลอกออกซ้ายแล้วก็จบไปเท้าซ้ายเข้ามือออแกนิก แม่เข้ามือออแกนอีกแล้วออแกนนี่วันนี้รับดีจริง เปิดบอล หนูโน่เอาบอลลงไปเข้าเท้าผู้เล่นหมายเลข7ออโต้ ออแพตตัน แม่ลูกนี้ผ่าน หน้าประตูออกไปเฉยเลยครับ2-1นนทบุรีจูเนียร์ใน quarter ที่3เอ้าบีพีเล่นแล้วไม่ใช่บีพีอ่ะ เหลืออินโดใช่ไหมอ๋อเหลือน้องอยู่
ระวังกัน ต่อแล้วลูกไปเงินได้ ไม่ฟาวลูกไม่ฟาวระวัง
บังไว้ลูกนี้ออโต้โดนลุมสองครับโอ้ออโต้โดนลุมสองโดนเบียดโดนบัง เบอร์8เบอร์8กับเบอร์7เบอร์8ไม่ยอมเบอร์9ไปช่วยแล้วเคลียร์มา มิตซูนะครับ4กไก่รอจุฬา7175 4กไก่รอจุฬา7175นะครับท่านใดเป็นเจ้าของรถขอความกรุณาขยับรถให้ด้วยนะครับ อีซูซุนะครับอีซูซุ นะครับ4กไก่รอจุฬานะครับ7175ขอความกรุณาขยับรถให้ด้วยนะครับ ครับพี่ โดนบังดูนะครับแย่งกับเท้าไปจนได้ครับหมายเลข9ต้นปัน มาแล้วก็เอาบอลคืนดูขวางบอลแล้วจังหวะนี้มาได้ไหมออโต้ แพตตัน ออโต้ โดนบังไว้ ต้นปันมาที่ต้นปูนต้นปูนไปที่ต้นปันต้นปันยกจะไม่ถึงปังปอน แล้วลูกนี้ แม่ไม่ตรงครับ หมดเวลาการแข่งขันก็ ชัยชนะของนนทบุรีจูเนียร์ครับ2-1